คุณแม่ค่ะตอนนี้คือโหมงานหนักหนักมากเลยใช่ไหมทั้งเป็นทั้งนักแสดงนักร้องนักธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ หนักมาก หนักมาก ตอนนี้ก็เดือนนี้เป็นเดือน เดือนที่เหมือนดวงเปิด <laughs> นะคะ
อืม
ก็ ก็ด้วยความที่ เอ่อ ละครเร่งถ่ายเร่งปิดกล้องนะคะ กับ กับทาง Workpoint ใช่ ก็เลยมีการถ่ายที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน ก็คือถึงตีสี่ตีห้า ก็แต่ว่าเราก็เข้าใจว่า คือ คือช่วงที่ถ่ายละครที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งใบเตย ทั้งน้องเปา ทั้งทุกคนเนี่ย ทยอยกันติดโควิด มันก็เลยได้ ได้ ได้หยุดกันไปแบบต่อเนื่องเลย ยาวๆนะคะ ก็เลยอ่ะ ณ วันนี้เราเข้าใจกองถ่ายทั้งหมดอยู่แล้วว่า โอเค จะต้อง on air กรกฎาแล้ว เขาก็ต้องเร่ง เราก็อะไรช่วยได้ก็เหมือนช่วย ก็ ก็เนี่ยค่ะ อาทิตย์นี้เกือบทุกวันเลย
ร่างกายเรารับไหวเหรอแม่มันแบบว่าเราเพิ่ง
อืมมัน
โอ
เพิ่งฟื้น้ขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ไม่นึกว่าจะไหวเหมือนกันนะคะ แต่ก็ ก็สู้มาก สู้มากเลย
กลัวมันจะทรุดไปไหมแม่แบบบางทีโหมโหมเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
คือณวันนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่กลัว ถ้าเป็นแต่ก่อนตอนแบบเด็กๆ ห้าปี สิบปีที่แล้วคงกลัว แต่ณวันนี้เหมือนก็ ก็ใช้วิตามินช่วย ใช้วิชามารทุกอย่าง รีบนอน รีบหลับ รีบตื่น แล้วก็แบบทานวิตามินแบบบำรุงสมอง บำรุงร่างกายทุกอย่างให้แบบว่ามี energy มา มา มางานในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราโอเคกับการที่เราต้องเร่งทำงานในช่วงนี้ กับสิ่งที่ต้องทำหลายหลายๆอย่าง
ก็โอเคมาก เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยใบเตยก็ห่างหายตั้งแต่หลังแต่งงานมามีน้องจน จนแบบโควิด ก็เกือบสามปีแล้วที่ ที่แบบเอาจริงเราก็คิดถึงงานตรงนี้มากๆ คิดถึงบรรยากาศ คิดถึงฟีลที่ได้ ได้เจอผู้คน ได้เจอแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้ต้องเราต้องแบ่งเวลาเลี้ยงลูกด้วยไหมอ่ะเพราะว่าเรารีบทำงานหนักมากเลยนะ
โอ้ยช่วงนี้แบ่งลำบากมาก เพราะว่ามีทั้งละคร ละครเนี่ยต้องให้เขาเต็มที่มาก แล้วก็ช่วงนี้เริ่มมีคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็มาเรื่องของแบบธุรกิจทั้งแบบร้านทำเล็บ ทั้งแบรนด์เนม แล้วก็ตัว Premium Prime Medical ด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่อีกกับทั้งของตัว ตัวในเรื่องของละครกับทาง Workpoint เนี่ย เรื่องมาลาลูกทุ่งเนี่ย ก็ทาง Workpoint ได้ ได้ทำซิงเกิลให้ด้วย แล้วก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ที่เป็นทิ้งท้ายกับทาง อาร์ เอส อาร์สยาม
แสดงว่าเราก็คือแบบไม่ค่อยได้เจอลูกเลยใช่ไหมตอนวันวันหนึ่ง
คือวันหนึ่งเนี่ยจะได้เจอช่วงตื่นเช้าจะรีบตื่นมาเลย เพราะว่าเขาจะตื่น แปดเก้าโมง เราต้องรีบตื่นมาเจอเขาแล้วก่อนออกไปทำงาน หรือไม่ก็ช่วงกลับมาจากทำงาน ช่วงไหนที่ก่อน สองสามทุ่มเนี่ยก็จะได้เจอค่ะ
แต่แม่มองเขาจะติดเรามากอะมันเราเขาจะงอแงไหมแม่
ติดติดติด อย่างตอนเช้ามาเนี่ยก็แบบร้องไห้แล้วอ่ะ เห็นพ่อแม่ขึ้นรถมาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็พยายามทำให้เขาอ่ะแบบติดแนนนี่ติดพี่เลี้ยงมากกว่าเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเสียใจทั้งสองฝ่ายเวลาไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าลูกลูกติดพี่เลี้ยงแล้วคือไม่ติดเราเราเออเราจะน้อยใจไหม
เออแล้วแม่เราจะไง
ไม่ไม่ นะคะใบเตยรู้สึกว่าเราอะไว้วางใจอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรา working woman น่ะเราต้องทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้เขาต้องมานั่งเป็นห่วงหรือว่ามานั่งแบบร้องไห้หรืองอแงตัวเราก็ห่วงด้วยเมื่อเขาห่วงเราก็ห่วงแล้วรู้สึกว่าเออโอเคให้เขาติด nanny ไปอะดีแล้วในในระยะนี้เพราะเชื่อว่าพอเขาโตขึ้น next step ต่อไปเนี่ยเขาคงได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยพ่อแม่ไปทำงานนะเขาต้องไปโรงเรียนนะได้มีได้มีแบบว่า space ช่องว่างแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเราโตแล้วเราเป็นแบบเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเราต้องไปโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เขาได้รู้ตรงนี้มากกว่า
เห็นเขาเริ่มจำอะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นด้วยตอนนี้
จำเยอะมากจำเยอะมากจำทุกอย่างจำเป็นเด็กฉลาดมากค่ะ
โดยเฉพาะจำท่าเต้น
เออ
ชอบมาก
ท่าเต้นคุณแม่
ค่ะก็ก็เหมือนเขาคงเหมือนเราเลยแหละ
เออ
อืม
แล้วเวลาเขาเห็นเราในทีวีแล้วเขาเขาปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็แบบแม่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 อย่างบางทีก็เห็นเราแบบออกรายการอะไรเงี้ยก็ร้องไห้เพราะว่าไม่เห็นพ่อแม่ตัวจริงเห็นแต่ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีจะจะมี
เออ
reaction ที่หลากหลายแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า happy ก็จะเรียกแม่ป๊าป๊าตลอดค่ะ
อืมแววเวอร์มาทางไหนพี่ใบเตยเป็นศิลปินหรือเป็นนักแสดงเป็นอะไรไหมพอเริ่มดูออกอยู่ครับ
ตอนนี้วัดยากเลยแต่ก็เห็นว่าเขาเขาน่าจะชอบในเรื่องของการเต้น
อืม
มาเต็มใช่ไหม ดี เอ็น เอ คุณแม่
มาเต็มแน่นอนค่ะถ่ายทอดพายตะขาบสุดฤทธิ์
อ่าเออ
เอาจริงส่วนตัวมีความคาดหวังไหมว่าจะแบบปูพื้นปูทางให้น้องเออแบบเจริญรอยตามเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยใบเตยรู้สึกว่าเราเราเราอยากให้ลูกเป็นธรรมชาติมากที่สุดในชีวิตเขาไม่มีการกะเกณฑ์ไม่มีการตั้งเป้าว่าหนูจะต้องเก่งว่าหนูจะต้องร้องเพลงเก่งแบบแม่ว่าหนูจะต้องเหมือนแม่ว่าหนูจะต้องเหมือนใครรู้สึกว่าอยากให้เขาได้เลือกทุกอย่างด้วยตัวเองได้เลือกชีวิตด้วยตัวเองค่ะใบเตยว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเป็นธรรมชาติแล้วก็
อืม
มิตซี
เอ่อได้ได้มีสิทธิ์ที่จะต้องแบบว่าเลือกชีวิตให้ตัวเอง
เดี๋ยวนะ มิก มิตซีมิตซี
ตอนนี้ยัง
มิตซี
มิกซี่มิกซี่อ๋อ
ไม่มีค่ะตอนนี้ยังไม่มีเลย ตอนนี้ยังปกติอยู่ แต่ว่าคุณหมอก็ให้ดูต่อต่อไปว่า ถ้าเกิดว่าเขามีไข้ขึ้นมาไข้สูงเนี้ยก็ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล เพราะเด็กๆจะมีอาการลองโควิดเปอร์เซ็นต์มากกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้ว
แล้วสำหรับพี่เตยล่ะคะเรื่องของสุขภาพเรามีปัญหาไหมเพราะว่าเอ้ยอย่างน้อยอ่ะเอ้ยเราเราทำงานทุกวันอะไรเงี้ยเราต้องดูแล
ค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาไปคอนเสิร์ตเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ่อคอคอยังพังอยู่พอสมควร ยังเรื่องระบบทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยยังค่อนข้างไม่เต็มที่อืมยังเหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิมเยอะ
เครื่องยังไม่เข้าที่
อะไรอย่างงั้น
เรื่องมีปัญหา
เหมือนนักร้องหลายๆคนจะมีผลกระทบเรื่องนี้เนาะ
น่าจะมีนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของปอดไง ปอดเนี่ยเป็นอวัยวะอวัยวะสำคัญของการเป็นนักร้องอยู่แล้ว
เออ
พอพอปอดมีปัญหาเนี่ยก็จบ
แต่ว่าคุณหมอได้บอกไหมว่ามันมันมีโอกาสที่จะหายกลับมาเป็น
สามเดือนค่ะเขาบอกต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนถึงจะแบบทุกอย่างเป็นปกติ นี่ก็จะเจอปัญหาแบบผมร่วงหนักมาก
อืม
ผมร่วงแบบร่วงแบบร่วงแทบจะหมดหัว
แล้วของพี่แมนเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เลยค่ะ แข็งแรงพี่แมนไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเลย
ไม่มีลองอะไร
ใช่
แล้วของน้องของน้องนี่เรามีกังวลไหมมันจะมีโรคอีกโรคหนึ่งนะว่าเป็นการอักเสบในเด็กสำหรับที่เป็นลองโควิดมา
อ่า
ก็มีกังวลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็แบบโอเคแล้วสบายใจเพราะผ่านมาเกือบเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคขึ้น
คนลุ้น
ใบเตยจ๋าก็คือเรางานยุ่งขนาดนี้เราพับแผนลูกคนที่สองไปเลยไหมหรือยังไง
แต่หลายคนก็ยังลุ้นอยู่นะแม่
คือคือสามีก็คือพยายามทุกตลอด แต่เราก็จะเบรกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปเพราะว่าเอาจริงๆอย่างปีนี้ตั้งใจอยากอยากทำงานอยากเอ่อบริหารธุรกิจแล้วก็ตัว ตัวการทำงานต่างๆที่ยังคงค้างกับค่าย อยู่นะคะยังคงค้างกับค่ายอยู่ทั้งเรื่องซิงเกิลอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้ปีนี้สะสางให้เสร็จให้หมดนะคะแล้วก็อยากจะเริ่มทุกอย่างใหม่เพราะอย่างในเรื่องในเรื่องการมีลูกอีกคนเนี่ยก็อยากจะนับหนึ่งใหม่ในปีหน้าเลยให้ปีนี้แบบว่า มีทุกอย่างให้มั่นคงแบบว่าไม่หมดห่วงกับธุรกิจทั้งหมดเพราะว่าอันนี้เราแบบเริ่มต้นเราก็อยากแบบว่าได้เรียนรู้ไปกับมันแล้วก็ได้ได้ ได้มี connection ต่างๆในชีวิตในหลากหลายทิศทางมากขึ้นแล้วก็รวมถึงการได้ขอเจอกับแฟนเพลงในปีนี้อีกสักปีขอเต้นให้ได้แซ่บเหมือนเดิมในปีนี้อีกสักปีอะไรอย่างเงี้ย
เรา
อ่า
เราเชื่อในเรื่องแบบสายมงสายมูอะไรหรือเปล่าแม้ว่าปีนี้มันจะดีหรือว่าไปไปอีกกี่ปีถึงจะ
เออเราถึง
เชื่อ
ดีได้อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อเชื่อเพราะว่าปีเนี้ยคือดูหมอตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าปีว่าปีเนี้ยจะจะดีมากๆเป็นเป็นเหมือนปีอีกปีที่เหมือนดีที่สุดตอนแน่นอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลย ก็เลยเชื่อแล้วก็ค่อนข้างได้อะไร แบบดั่งใจหวังมามาจริงๆเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคว่าปีนี้ก็ขอทำงานขอทำเงินขอทำธุรกิจให้มัน stable ทุกอย่าง
อันนี้ซินแสซินแสหรือว่า
ยังไงคะหมอไหนคะ
มีเฉพาะเออ
หลายหมอเลยหลายหมอเลยแต่ว่าก็ดูตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะราศีมีนไงราศีมีนปีนี้ดีมากๆหมอช้างบอกดีที่สุด
อุ๊ยจริงหรือเปล่าแม่ราศีเดียวกัน
ราศีมีน
ราศีมีน
จริงๆคนบันเทิงกับคนบันเทิงกับว่าเรื่องของการมูนี่มันเป็นของคู่กัน
คือคือใบเตยอะไม่ค่อยได้หนักในเรื่องของแบบการการเทพเจ้าซื้อพระหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่เราจะเชื่อในเรื่องของอ่ะปีหนึ่งอ่ะจะต้องดูหมอสักครั้งแหละก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเชื่อในเรื่องของเขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ของของแต่ละหมอแต่ละคนมากกว่าว่าเอ้ยต้องไปเอ่อทำบุญที่ไหนแล้วมันจะดีขึ้นไปแบบว่าทำทานที่ไหนแล้วมันจะดีขึ้นแต่ถนัดทางนี้มากกว่า แล้วก็หลักๆไปเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะหนึ่งสมองสองมือสำคัญที่สุดแล้ว
อืม
ก็คือเชื่อแต่ว่าเราลงมือทำ
ใช่ค่ะต้องลงมือทำ
ปีนี้ก็คือเป็นปีที่คาดหวังว่าปังแน่นอนทุกเรื่อง
ก็เอาจริงๆแล้วขอให้มันขอให้มันหลักๆอ่ะนะวันนี้เน้นความสบายใจมากกว่าไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกว่ามี partner ที่ดีอ่ะสำคัญสุด
พี่เตยค่ะขอถามนิดนึงค่ะอย่างเรื่องที่บอกว่าจะทำซิงเกิลสุดท้ายกับ อาร์ เอส อย่างนี้เราจะใช้นามสกุล อาร์
ใช้ตลอดไปค่ะใบเตยอาร์สยามตลอดไป
อ๋อ
ยังขอใช้อยู่นะแม
ยังได้ใช้อยู่
่
ไม่ขอ <laughs> ขอต้องใช้นะ เพราะเอาจริงๆแล้วอะอย่างเรื่องชื่อหรือนามสกุลหรืออะไรอะสำหรับใบเตยนะวันนี้มันมันไม่ใช่การที่จะต้องพอพอหมดสัญญากับค่ายแล้ว จะต้องคืนกันไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับตรงนี้และคำว่าใบเตยอาสามอาสยามเนี่ยใบเตยก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็คุ้นเคย แล้วก็พอพูดคำว่าใบเตยอาสยามก็รู้จักกันหมด แล้วก็เป็นชื่อที่ดีกับเรามาตลอดเรารู้สึกว่ามันมันเป็นทั้งนามสกุลและชื่อของเราจริง ๆ แล้วในส่วนหนึ่งของชีวิตนะวันนี้
อย่างนี้คุณแม่ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าหนูจะต้องขอใช้อะไรเป็นกิจจะอะไรขนาดนั้นไหมคะ
ไม่หรอกค่ะเออ เพราะเราก็ภูมิใจ ภูมิใจกับ กับบนโซเชียลทุกอย่างที่ใช้คำว่าใบเตยอาสยามอยู่แล้ว